วันที่ 4 มีนาคม 2564 นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ชูเชิด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาววันวิสาจันทวร เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ประเภทกิจการแพลนท์ปูน และบริษัทผู้รับเหมาที่ทำงานอยู่ร่วมกัน ในเขตพื้นที่อำเภอไชโย และอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เพื่อตรวจกำกับให้สถานประกอบกิจการ ปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน การส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ส่งเสริมและยกระดับโครงการโรงงานสีขาว พร้อมทั้งสร้างการรับรู้เกี่ยวกับอันตรายและแนวทางการรักษาโรคพิษสุนัขบ้า ให้แก่แรงงานในสถานประกอบกิจการ รวมจำนวนทั้งสิ้น 6 แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 18 คน ซึ่งจากผลการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการทั้งหมด ปฏิบัติถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน
ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะก็
อืม
มากำชับกำชานิดนึงในเรื่องของการดูแลพนักงานขับรถเราแต่ทราบจากทางนู้นแล้วว่าเรามีมาตรการที่เข้มข้น
อ่าใช่
มีการตรวจแอลกอฮอล์นะตอนเช้าตอนออกใช่ไหมคะแล้วก็
อ่าใช่ครับ
วันไหนถึงวันไหนอะคะ
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์ที่นู่นก็พฤหัสถึงจันทร์
อ่าใช่
วันใช่ไหมคะ โอเค แล้วที่ทำงาน สี่